สวัสดีค่ะ เก็บตกข่าวแพรวๆกับดาวอภิสรามาเจอกันแล้วนะคะสำหรับบ่ายนี้ เริ่มกันที่ญี่ปุ่นค่ะ จิตอาสาเขาขออาสาขัดส้วมกันแบบจริงจังไม่มีรังเกียจสักนิดเดียวค่ะ
ดูกันซะส้วมโตเกียวก็สกปรกเป็นเหมือนกันนะจ๊ะ แต่ว่าจิตอาสาแดนซากุระ 36 คนก็ออกตัวเอี๊ยดตั้งแต่ 6 โมงเช้า ทั้งขัดทั้งล้างทั้งล้วง ใช่แล้วค่ะ พี่แกล้วงจริงๆ ใช้มือเปล่านี่แหละทะลวงขัดล้างให้สะอาดเอี่ยมเหมือนส้วมที่บ้านพี่เขาเลย แถมให้น้องหนูจิตอาสาใช้มือเปล่าเหมือนกันสุขเคยไหมล่ะพี่ยุนเนี่ย
ได้บุญนะคะล้างส้วมสาธารณะก็ได้บุญกันแบบนี้ค่ะ ต่อกันที่ถ้วยรางวัลสุดบรรเจิด บางบ้านมีไว้ตั้งโชว์ให้ฝุ่นจับแต่ถ้วยนี้มีอะไรเด็ดไปชมกันเลยค่ะ
แข่งฟุตบอลเชื่อมสัมพันธ์พี่ๆทีมมูลนิธิ Miracle of Life กับชมรมคนข่าวเมืองขอนแก่นวันก่อน โอ้ยงานนี้เพิ่นม่วนซื่นทั้งทีมแพ้ทีมชนะ เพราะเพิ่นมีถ้วยรางวัลมาแจกให้ทุกทีมเด้อค่ะเด้อโอ้ ทีมแพ้เนี่ยเป็นจังไหนล่ะ รับถ้วยปุ๊บ ยิ้มกระจายปั๊บโอ้ยรางวัลถ้วยตราไก่จังซี่ โอ้ยใส่ข้าวต้มก็ได้ใส่แกงอ่อมก็ดี ดีกว่าถ้วยทองของแชมป์ซะอีกเมนบอก
เก๋นะ เป็นรางวัลเป็นถ้วยชามรามไหแล้วเอาไปใช้ได้จริง ๆ นะคะ ปิดท้ายค่ะไปคึกคักคึกครื้นกับพี่จุ๋มแหมวันนี้ สาวๆต้องตามไปเลยเขาบอกพี่จุ๋มชวนกรี๊ดกับทหารพรานสุดหล่อที่แม่เสรียงอุตส่าห์ตามไปเจอไปดูสิคะหล่อขนาดไหน
ครอบครัวข่าวสามไปมอบน้ำใจไกลปูนที่ไหน ทั้งทหารตำรวจมาดูแลตลอดนะตลอดนะเจ้า โอ้ยอย่างท่านนี้ก็ผู้บังคับการทหารพรานแม่เสลียง โอ้โห พอได้ชิดแชทดาราสาวๆเข้าหน่อย แม่แม่แม่ อ้อนจังเลย คุณโซเจอ
มีคนสวยๆมาปรากฏตัวที่แม่เสลียงบ้างก็ดีครับ
เป็นไงคะใจเจย
สั่นเล็กน้อยฮะ
สั่นเล็กน้อยใช่ไหมคะแต่พี่ผ่านไหมลูก
ครับ
ผ่านค่ะตกหลุมรักทหารไทยเลยค่ะตกหลุมรักทหารไทยเลยค่ะ
หล่อจุงเบย มาดูคำถามชิงรางวัลจากข่าวแรกของเรากันนะคะ ถามว่าจิตอาสาล้างส้วมที่ประเทศญี่ปุ่น ตอนเขายืนถ่ายรูปหมู่กันนะมีกี่คน โอ้โห ทีมงานของเราก็ช่างตั้งคำถามนะคะ บอกใบ้ให้ว่ามากกว่า 10 แต่ไม่เกิน 30 โทรเข้ามาเลยค่ะ สายแรกก็จะได้รับรางวัลอยู่นี้นะคะ ส่วนวันนี้หมดเวลาของดาวอภิสราและเก็บตกแล้วซ้อมเอาไว้เดี๋ยวจะไปดูคอนเสิร์ตย้อนยุคกันสักหน่อย วันนี้เลยปิดท้ายด้วยเพลงนี้นะคะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
โอปาปาโอมามาช่วยบอกทางฉันที มีทาง
เจ้าของคลิปรับรางวัลด้วยค่ะ
เช่นปา
เกมตกจบแล้วค่ะ บ๊ายบาย